นี่คือข้างที่ทาดูข้างที่ไม่ทา มึงตอนนี้สี่ซื้อมาเองคือฉันน่ะด้วยความพิเรนเขารีวิวว่าแบบทาแค่ข้างเดียวก็ลองทาข้างเดียวทุกคนดูผลลัพธ์นะ อันนี้คือข้างที่ทา มึงดูข้างที่ไม่ทา มึงกูไม่น่าทาตามเขาเลยที่คนหนึ่งเขาทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยคือทาข้างเดียวจะจริงเหรอวะกูทาข้างเดียว <laughs> no no filter แล้วดูข้างนี้เปรียบเทียบกันจะต้องโบกไปคูณ2ถูกไหมแกดูนะฉันแบบไม่มีฟิลเตอร์อะไรเลยคือไม่อยากเคลมว่าแบบมันดีขนาดไหนบอกว่ามันบำรุงช่วยเรื่องแบบหนังไก่อะไรด้วยอะคือทุกคนมันก็ต้องมีหนังไก่มันเป็นข้อพับอะนึกออกใช่ปะเนื้อครีมมันเป็นแบบนี้ครีมเข้มข้นมากกลิ่นหอมแล้วก็ซึมไวนะคะทาแล้วไม่เหนียวจ้ะเนี่ยไม่ได้ทาเลย เนี่ยวนๆไปปุ๊บพอทาไปแล้วมันจะมีความชุ่มชื่นขึ้นเห็นปะส่วนข้างนี้อะเดมี่ถอยหน่อยเรียบเนียนมากกูงงค่ะ ปั๊บ อย่างนี้ ดูดิทุกคนข้างนี้มันเนียนมาก ส่วนข้างนี้ ไม่อยากพูดแล้วว่าเป็นว่าใครเห็นคลิปนี้อุทาหรณ์คือทาทั้งสองข้างอย่าไปทาข้างเดียวเนียนข้างเดียว อีกข้างหนึ่งก็คือกูจะต้องตามอีกไกลเลยมาบอกแค่นี้แหละเผื่อใครอยากลอง